สวัสดีครับวันนี้นะครับ Srirachacamp นะครับจะมานำเสนอนะครับเป็นเต็นท์ของคาราน่ามาแล้วนะครับเต็นท์คาราน่าที่ใครอยากได้นะครับผมตัวนี้เป็นเต็นท์รูปแบบแบบสองคนเป็นเต็นท์ทรงโดมนะครับเนาะตัวนี้นะครับ กันน้ำได้นะครับ สามพัน มิลเลยนะครับ สามพัน มิลเลยเดี๋ยวเรา เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเอ่อ กางให้ดูนะครับจะมีสองสีนะที่ตอนนี้นะครับจะมีสองสีนะครับเป็นสีนะครับ สีเทากับครีมนะครับกับ สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเหลืองแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมากางให้ดูนะครับรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกางตัวนี้ให้ดูสีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขนาดเขานะขนาดเขาอยู่ที่นะครับผมสองเมตรสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบความสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้านะเดี๋ยวเรามากางกันดูนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเขานะครับเป็นแบบไหนเนาะเดี๋ยวผมจะกางให้ดูนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ เมื่อกี้นะครับผมกางได้กางนะครับเป็นเต็นท์ให้ดูแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวของคาราน่าตัวนี้นะครับผมกางให้ดูแล้วนะครับแล้วเขาจะมีชุดนะครับ flysheet ตัวนี้คุมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการประกอบชุด flysheet อย่างนี้เป็นแบบไหนนะครับเนาะตัวนี้นะครับเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เหมือนกันนะครับเป็นกันน้ำได้อย่างดีนะครับตัวนี้จะเป็นสีส้มนะครับผมด้านบนเขาจะเป็นสีส้มเนาะ เราก็กางมาเลยนะครับกลับด้านก่อนนะครับเอาตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือด้านนี้ ที่โชว์อยู่ด้านนี้นะครับผม เอาคว่ำไปก่อนนะครับคว่ำลงไปก่อนนะ คว่ำลงไปก่อนกางไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็จะมีชุดเสานะครับ ชุดเสานะครับสองชุดนะครับชุดคือด้านขวางกับด้านนี้ครับเนาะเอามาขวางกันนะครับตัวนี้ แบบนี้เลยนะครับ เราก็ดูด้วยนะครับว่าชุดเสาเขาความยาวเท่ากันหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้น่าจะ ยาวกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือตัวหลักก็คือตัวนี้นะ ตัวด้านนี้นะครับผม และตัวนี้ก็คือด้านยาวด้านนี้นะครับด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบไปก่อนเลยนะครับ มันจะมีช่องนะครับเป็นช่องผ้านะครับ ที่ทำให้เอ่อให้เราเสียบชุดเสานี้เข้าไปได้นะครับเป็นช่องผ้าแบบนี้นะครับ สอดเข้าไปเลยนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ชุดเสาเขาจะงอๆนิดนึงนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ แล้วต่อมานะครับจะเป็นด้านข้างนะครับเป็นด้านข้าง แล้วเราก็ดันนะครับ ดันชุดเสานะครับ ดันชุดเสาชุดนี้นะครับ ให้งอนะครับให้งอลงไป แบบนี้นะครับจะงอแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเรานะครับจะมีตัวมัดชุดเสา เข้าไปนะครับ เอาสองเสานี้มัด เข้าหากันนะครับผม ก็จะฝืนๆนิดๆนึงเนาะ แต่รับรองนะครับชุดเสาในนี้แข็งแรงนะครับชุดเสาตัวนี้ความหนาของเขาอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ มัดให้เขาติดกันเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็จะออกมาเป็น รูปทรงแบบนี้นะครับเป็นทรงโดมนะครับ ทรงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับการการเอามาคลุมนะครับ คลุมตรงนี้นะครับแล้วก็สังเกตนะครับให้ตัวหนังสืออยู่ด้านหน้าประตูของเต็นท์นะครับ ตัวหนังสือแบบนี้นะครับผมเนาะหนังสือของคาราน่านะครับ ให้อยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าทางเข้าทางทางเข้านะครับของเต็นท์นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นตัวเกี่ยวนะครับเป็นตัวเกี่ยวนะครับ เกี่ยวเข้าไปนะฮะ ถ้าช่วยกันสองคนก็จะเสร็จไวนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าหนามาก ถ้าคนเดียวก็เกี่ยวเฉียงๆก่อนนะ เดี๋ยวมันจะหลุดเหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดู ถ้ากางคนเดียวเกี่ยวชุดเฉียงก่อนนะครับ อ่า แค่นี้เราก็ กางเต็นท์ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ ของคาราน่านะครับตัวนี้สีสวยมากนะครับด้านบนเขาจะเป็นสีส้มเนาะ จะเป็นสีส้มสดใสเลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนะครับ ที่ไว้ให้เรานะครับชุดเชือกสมอนะครับชุดเชือกสมอเขาจะมีให้มานะครับเราก็มัดเชือกกับผูกกับสมอที่เราตอกไว้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันมาดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสองประตูสองหน้าต่างนะครับผม สองประตูสองหน้าต่างนะครับ ตัวนี้ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุ้งนะครับมุ้งละเอียดมากเลย แมลงเล็กๆเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับ เนี่ยฮะก็จะเป็นซิปแข็งแรงนะครับของคาราน่านะครับด้านพื้นจะเป็นพื้นกระสอบนะครับความสูงตรงนี้นะครับจะเยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลย นะครับลักษณะแบบนี้ นะ ก็จะมีนะครับประตูด้านนู้นด้วยนะครับประตูด้านนู้นด้วยทางเข้า ทางเข้าออกสองด้านนะครับผมทางเข้าออกสองด้านมีสองหน้าต่างนะครับมีสองหน้าต่างเหมือนกันนะครับ ก็จะมีที่เก็บของนะครับผม ลักษณะเป็นเต็นท์นอนได้สองคนนะครับนอนได้สองคน เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในกันนะครับ ด้านในกันนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งนู้นประตูนะครับซิปรูดได้นะครับซิปรูดออกจากด้านนอกด้านนอกก็ได้ด้านในได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นสองฝั่งนะครับ ทางเข้าออกได้สองฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเนาะ หน้าต่างก็รูดได้นะครับ รูดได้หมดเลยนะครับ แบบนี้ เนี่ยฮะ มันสองฝั่งเลยนะครับสองฝั่งเลยนะครับถ้าใครอยากเอาช่องระบายลมนะครับออกนะครับตัวนี้ปิดตรงมุ้งอย่างเดียวนะครับก็จะ แบบนี้เลยนะครับแต่เนื้อผ้าตรงนู้นเขาจะออกอยู่ข้างนอกนะครับเนาะ ก็ผ่านไว้ข้างนอกก็ได้นะครับเป็นมุ้งแบบนี้ นะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับใครนะครับสนใจนะครับเต็นท์ของคาราน่าแบบนอนสองคนนะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีหลายสีเลยให้เลือกเลยครับมีมีสีเหลืองสีเหลืองน้ำเงินก็มีนะครับจะเป็นสีเทาส้มแบบนี้ก็มีนะครับสนใจนะครับติดต่อทาง Srirachacamp ของเรานะครับช่องทางหลายช่องทางเลยทาง TikTok ทางเพจนะครับทาง YouTube นะครับแล้วก็ทาง ไลน์ นะครับ แอดไลน์คำว่าแอด Srirachacamp นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับทาง TikTok ก็สามารถเข้าหน้าโปรไฟล์นะครับเข้าหน้าโปรไฟล์แล้วก็เข้าไปกดลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับสั่งซื้อสินค้า ทุกยี่ห้อนะครับทุกยี่ห้อทุกรายการเลยที่ Srirachacamp เรามีสินค้าให้นะครับผมโอเคครับวันนี้นะครับผมขอรีวิวนะครับเป็นเต็นท์นะครับของคาราน่าแบบนอนสองคนไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงมาเจอสินค้าตัวใหม่นะครับในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ